ตอนที่เก้า บทร้อยกรอง สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบทร้อยกรองกันนะคะ ปกติเราจะเห็นข้อสอบที่ถามเรื่องบทร้อยกรองอยู่เสมอ ข้อสอบโอเน็ตก็เช่นกันค่ะ เรามาทบทวนกันดีกว่า ว่าเนื้อหาของบทร้อยกรองเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อจะได้นำไปทำข้อสอบได้อย่างถูกต้อง บทร้อยกรองคือคำประพันธ์ที่แต่งอย่างไพเราะ สละสลวย ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ ประกอบไปด้วย โคลง ฉัน กาบ กลอน ร่าย ลองมาดูบทร้อยกรองเหล่านี้นะคะ นักเรียนตอบได้ไหมว่าเป็นบทร้อยกรองประเภทใด ใช่แล้วค่ะ นี่คือกลอนสุภาพหรือกลอนแปดนั่นเอง จำกลอนนี้ไว้ให้ดีนะคะ เรามักจะพบอยู่ในข้อสอบเสมอ นอกจากนั้นก็ยังมีบทร้อยกรองอีกหลายชนิด แต่ก่อนที่จะรู้จักบทร้อยกรองประเภทต่างๆ เรามารู้จักความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการแต่งบทร้อยกรองกันก่อน ข้อแรกคือ นักเรียนต้องรู้จักคำคล้องจอง ซึ่งก็คือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน และตัวสะกดในมาตราเดียวกัน อาจมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันก็ได้ เวลาอ่านจะออกเสียงเป็นจังหวะ มีความไพเราะ คำคล้องจองแบ่งได้หลายแบบ โดยจะแบ่งตามจำนวนพยางค์ได้เป็น แบบที่หนึ่ง คือคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ ได้แก่คำที่มีตัวสะกด และคำที่ไม่มีตัวสะกด แบบที่สอง คำคล้องจองสองพยางค์ คือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำที่มาก่อน คล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำที่มาทีหลัง เช่น ดีดสี ตีเป่า ดูคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ สีกับตี เป็นคำคล้องจองค่ะ แบบที่สาม คำคล้องจองสามพยางค์ คือพยางค์ที่สามของกลุ่มคำที่มาก่อน คล้องจองกับคำที่หนึ่งของกลุ่มคำที่มาทีหลัง เช่น ยุให้รำ ตำให้รั่ว รำกับตำ เป็นคำคล้องจองกันค่ะ แบบที่สี่ คำคล้องจองสี่พยางค์ คือพยางค์ที่สี่ของกลุ่มคำที่มาก่อน คล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่ง หรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำที่มาทีหลัง เช่น เรือล่มในหนอง ทองจะไปไหน หนองกับทอง เป็นคำคล้องจองกันค่ะ แบบที่ห้า คำคล้องจองที่เป็นคำขวัญ สุภาษิต คติเตือนใจ หรือปริศนาคำทาย ส่วนมากมักให้คำสุดท้ายของวรรคต้นสัมผัสกับคำใดคำหนึ่งในวรรคต่อไป เช่น ความรู้คู่คุณธรรม คำว่ารู้กับคำว่าคู่ เป็นคำคล้องจองกันค่ะ เมื่อเรารู้จักคำคล้องจองแล้ว เราก็จะมารู้จักคำสัมผัสกันต่อ คำสัมผัสก็เหมือนกับคำคล้องจอง แต่จะแบ่งได้เป็นสัมผัสสระและสัมผัสอักษร สัมผัสสระเป็นคำที่ใช้สระและตัวสะกดในมาตราเดียวกัน สัมผัสอักษรเป็นคำที่ใช้พยัญชนะต้นเดียวกัน หรือเสียงพยัญชนะต้นคล้ายกัน ส่วนสระหรือตัวสะกดไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเดียวกัน พอเรานำคำสัมผัสมาแต่งเป็นบทร้อยกรอง ก็จะแบ่งได้เป็นสัมผัสนอกและสัมผัสใน สัมผัสนอกคือคำคล้องจองระหว่างวรรค เป็นสัมผัสสระ ถือว่าเป็นสัมผัสบังคับ ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามประเภทของบทร้อยกรอง ดูมาถึงตรงนี้นักเรียนสงสัยไหมว่าแล้ววรรคคืออะไร เราก็ต้องมารู้คำสำคัญของบทร้อยกรองอีกสามคำ นั่นก็คือวรรค บาท และบท ลองดูบทร้อยกรองนี้นะคะ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ ตรงส่วนนี้คือหนึ่งวรรค แต่ถ้าเป็นหนึ่งบรรทัดก็คือ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ตรงนี้มีสองวรรคเรียกว่าหนึ่งบาท แต่ถ้ามีสี่วรรคก็จะเป็นหนึ่งบท เพราะฉะนั้นหนึ่งบทมีสี่วรรคและมีสองบาทนั่นเอง คราวนี้เราก็มาดูตัวอย่างกันได้แล้วนะคะ ว่าสัมผัสนอกเป็นอย่างไร ลองสังเกตบทร้อยกรองเดิมนะคะ คำที่ขีดเส้นใต้ มนุษย์ สุด กำหนด ลด คด ส่วนนี้นะคะ คือสัมผัสนอก ซึ่งเป็นสัมผัสอยู่นอกวรรคในแต่ละวรรค เป็นสัมผัสบังคับที่ต้องมีตามฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองนั้นๆ ส่วนสัมผัสในคือคำที่คล้องจองกันภายในวรรค ใช้ทั้งคำสัมผัสสระหรือสัมผัสอักษรก็ได้ ไม่ถือเป็นสัมผัสบังคับ แต่ถ้ามีก็จะทำให้ไพเราะมากขึ้น ดูตัวอย่างนี้นะคะ สัมผัสในในแต่ละวรรคคือคำที่ขีดเส้นใต้ จะสังเกตได้ว่ามีแล้วก็จะไพเราะมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เรารู้จักคำสัมผัสคล้องจองแล้ว เราก็จะมารู้ว่าคำที่ใช้ในบทร้อยกรองที่ทำให้ไพเราะมากขึ้น คือคำอะไร นั่นก็คือคำไวยพจน์นั่นเอง คำไวยพจน์คือคำที่มีความหมายเดียวกัน แต่เราสามารถเลือกมาใช้แต่งบทร้อยกรองได้หลากหลาย ซึ่งจะไพเราะมากกว่าการใช้คำเดิมๆซ้ำๆกัน มาดูตัวอย่างคำไวยพจน์นะคะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนมากคำที่ออกสอบบ่อยๆ ก็คือคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าน้ำ ดวงอาทิตย์ ป่า ภูเขา แผ่นดิน ตามตัวอย่างเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีคำว่า ดอกไม้ ดอกบัว นก ท้องฟ้า ต่อมา เรามาดูเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ในการแต่งบทร้อยกรองก็คือการใช้โวหาร เป็นวิธีการนำเสนอซึ่งมีหลายประเภท ได้แก่ บรรยายโวหาร พรรณนาโวหาร อุปมาโวหาร เทศนาโวหาร สาธกโวหาร ซึ่งโวหารแต่ละประเภทเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มกันที่บรรยายโวหารนะคะ บรรยายโวหารคือการเล่าเหตุการณ์อย่างชัดเจน ตรงไปตรงมา ดังคำประพันธ์นี้ค่ะ อันเกาะแก้วพิสดารสถานนี้ โภชนาสาลีก็มีถม แต่คราวหลังครั้งสมุทรโคดม มาสร้างสมสิกขาสมาทาน ผู้อ่านก็จะเห็นภาพจากการบรรยายได้ชัดเจน พรรณนาโวหาร คือการให้รายละเอียดอย่างลึกซึ้ง ได้อารมณ์ความรู้สึก เช่น ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นร่ำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากนางตามทางมา อ่านบทกลอนนี้แล้วเราจะได้อารมณ์ความรู้สึกอย่างลึกซึ้ง อุปมาโวหาร คือการใช้ข้อความเปรียบเทียบ โดยเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มีคำว่าดัง ดุจ ปานประหนึ่ง เหมือน ราว กับ เป็นต้น เช่น อสุรีผีเสื้อเหลือจะอด แขนโอรสเล่ากับไฟไหม้มังสา ช่างหลอกหลอนผ่อนผันจำนันจา แม้นจะว่าโดยดีเห็นไม่ฟัง ก็จะมีการเปรียบเทียบว่าความโกรธแค้นร้อนรุ่มเหมือนกับไฟที่ไหม้ร่างกาย เรามีคำแสดงอุปมาอย่างเช่นคำว่าราวกับมาเปรียบเทียบ ทำให้อ่านแล้วเข้าใจมากขึ้น เทศนาโวหาร คือการสั่งสอนด้วยเหตุผล เพื่อโน้มน้าวใจผู้อ่าน เช่น แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน เหมือนกับการเทศนาสั่งสอนนั่นเอง สาธกโวหาร คือการยกตัวอย่างประกอบ เป็นการกล่าวอ้างอิง ยกหลักธรรม ภาษิต คำพังเพย ตำนาน นิทาน เรื่องเล่า อย่างเช่น งิ้วเรื่องหนึ่งแกเล่าครั้งเยาว์อยู่ ได้ไปดูจำไว้ได้ทุกสิ่ง เกาะในจิตติดแน่นแม้นกับปลิง เลยเป็นสิ่งสอนใจจนใหญ่มา ตามเรื่องนั้นว่ามีเศรษฐีหนึ่ง เป็นคนซึ่งสูงชาติวาสนา มีทรัพย์สินเหลือล้นคนนานา มีบ้านช่องแน่นหนาด้วยค่าไทย จะทำให้เราเห็นว่าบทร้อยกรนี้ยกเรื่องเล่าขึ้นมา ทำให้เข้าใจมากขึ้น คราวนี้เราก็มาดูประเภทของบทร้อยกรองต่างๆ มีดังนี้ค่ะ กลอนสี่ กลอนแปด โคลงสี่สุภาพ และกาบยานีสิบเอ็ด เริ่มที่กลอนสี่กันก่อน กลอนสี่เป็นคำประพันธ์ที่หนึ่งวรรคมีสี่คำ มีสัมผัสตามผังนี้นะคะ ส่วนกลอนแปด หรือเรียกว่ากลอนสุภาพ หนึ่งบทมีสี่วรรค หนึ่งวรรคมีจำนวน เจ็ดถึงเก้า คำ แต่ถ้าเป็นแปดคำจะไพเราะที่สุด แต่ละวรรคจะมีชื่อเรียกด้วย วรรคที่หนึ่ง วรรคสดับ วรรคที่สอง วรรครับ วรรคที่สาม วรรครอง วรรคที่สี่ วรรคส่ง ตามแผนผังนี้เลยค่ะ โคลงสี่สุภาพ เป็นบทร้อยกรองหนึ่งบท มีสี่บาท บาทหนึ่งมีสองวรรค วรรคหน้ามีห้าคำ วรรคหลัง บาทที่หนึ่ง สอง สาม มีสองคำ แต่สามารถเพิ่มคำสร้อยวรรคที่สองของบาทที่หนึ่งและสามได้บาทละสองคำ วรรคหลังของบาทที่สี่มีสี่คำ มีบังคับเสียงวรรณยุกต์เอกเจ็ดโทสี่ ตามแผนผังนี้เลยค่ะ ส่วนกาบยานีสิบเอ็ด เป็นบทร้อยกรองหนึ่งบทมีสี่วรรค วรรคหน้ามีห้าคำ วรรคหลังมีหกคำ หนึ่งบาทมีสิบเอ็ดคำ หนึ่งบทมียี่สิบสองคำ ตามแผนผังนี้เลยค่ะ เราก็ได้เห็นแล้วว่าบทร้อยกรองแต่ละประเภทเป็นอย่างไร นอกจากนี้เราก็ยังได้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้คำโวหาร ในการแต่งบทร้อยกรองอีกด้วย คราวนี้เราก็มาดูตัวอย่างข้อสอบ ว่าจะออกข้อสอบแบบบทร้อยกรองอย่างไรบ้าง มาดูข้อสอบนี้นะคะ คำใดมีความหมายเหมือนกับคำว่าพระสุธา เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ตัวเลือกมีคำว่า หาวนภา เวหา และธรณี เราจะใช้คำความรู้เรื่องคำไวยพจน์ ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันมาวิเคราะห์นะคะ คำว่าพระสุธาแปลว่าแผ่นดิน เราก็มาดูตัวเลือกที่แปลว่าแผ่นดิน หาวนภา เวหา แปลว่าท้องฟ้าทั้งหมด ส่วนธรณีแปลว่าแผ่นดิน จึงตอบธรณีได้นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาลองดูอีกข้อค่ะ ข้อนี้เป็นเรื่องของการเรียงวรรคของบทร้อยกรอง ซึ่งเราจะต้องเรียงลำดับบทร้อยกรองให้ถูกต้อง แหล่งกำเนิดที่ทำกินถิ่นอาศัย อยู่ร่มเย็นภายใต้พระบารมี แผ่นดินไทยยิ่งใหญ่ด้วยก่อเกิด ทุกภาคแคว้นทั่วแดนแสนสุขใจ จากโจทย์ให้เรียงลำดับกลอน เราก็พิจารณาว่าเป็นกลอนแปด เราก็ไปดูแผนผังกลอนแปดที่เราเรียนมาแล้ว เราก็จะสามารถเรียงวรรคของบทกลอนได้ถูกต้อง นักเรียนตอบได้ไหมคะ ว่าข้อไหนถูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อสาม ค ก ง ข พอเรียงแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แผ่นดินไทยยิ่งใหญ่ด้วยก่อเกิด แหล่งกำเนิดที่ทำกินถิ่นอาศัย ทุกภาคแคว้นทั่วแดนแสนสุขใจ อยู่ร่มเย็นภายใต้พระบารมี เห็นไหมคะ เนื้อหาบทร้อยกรองไม่ยากเลย ถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับบทร้อยกรองตามที่ครูสรุปให้ เราก็จะสามารถทำข้อสอบได้แน่นอน สำหรับตอนที่เก้าก็จบลงแล้ว พบกันใหม่ตอนที่สิบนะคะ สวัสดีค่ะ